นี่คือพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดบางคลาน เนื้อทองเหลืองรุ่น เก้าสามเก้า ผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรสร้างปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ นะครับ พระหลวงพ่อเงินวัดบางคลานทุกรุ่น แม้จะเป็นพระสร้างใหม่ วัดไหนก็ตาม ล้วนเอกอุด้วยประสบการณ์ดีทางด้านคงกระพันชาตรีนะครับ แคล้วคลาดจากภัยทั้งปวง เมตตามหานิยม โชคลาภ และค้าขายดีมากนะครับ ผู้ที่ศรัทธาหลวงพ่อเงินต่างประจักษ์กันทั่วหน้า มีคำกล่าวในหมู่ผู้ที่ศรัทธาว่าใครมีพระหลวงพ่อเงิน จะเจริญรุ่งเรืองไม่ฝืดเคืองขัดสน แม้ตกอยู่ในภาวะอันตราย จะแคล้วคลาดได้อย่างน่าอัศจรรย์ครับ และไม่สำคัญว่าพระรุ่นนั้นจะทันหลวงพ่อหรือไม่ก็ตามนะครับ พระรูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดบางคลานเนื้อทองเหลืองรุ่น เก้าสามเก้า เพื่อฉลองการครบรอบ เก้าร้อยสามสิบเก้า ปีนะครับของการก่อตั้งจังหวัดพิจิตร ซึ่งก่อตั้งเมื่อพ.ศ. หนึ่งพันหกร้อยหนึ่ง นะครับ โดยเจ้ากาญจนกุมารราชบุตรมีความสืบเนื่องสถาพรมาจนถึงปัจจุบัน ได้สั่งสมศิลปวัฒนธรรมเป็นเวลายาวนานนะครับ หลวงพ่อเงินพุทธโชคนะครับ เกิดเมื่อวันที่ สิบหก กันยายน พ.ศ. สองพันสามร้อยห้าสิบเอ็ด ตรงกับวันศุกร์แรม สิบสอง ค่ำ เดือน สิบ ปีมะโรง ในปลายแผ่นดินของพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช โยมบิดาชื่ออูนะครับ เป็นชาวบางคลาน โยมมารดาชื่อฟัก เป็นชาวแสนต่อนะครับ โดยหลวงพ่อเงินเป็นบุตรคนที่สี่นะครับ ในจำนวนพี่น้อง หก คน เมื่อท่านอายุได้สามขวบนะครับ ผู้เป็นลุงได้พามาอยู่ที่กรุงเทพเพื่อศึกษาเล่าเรียนอยู่ที่วัดตองปุกนะครับ หรือว่าวัดชนะสงครามนั่นเองนะครับ เมื่อท่านอายุ สิบสอง ปีได้มาบรรพชาเป็นสามเณรณวัดชนะสงคราม ศึกษาพระธรรมวินัยก่อนที่หลวงพ่อเงินจะบวชเป็นพระนะครับ ท่านได้สึกจากการเป็นสามเณรเมื่ออายุครบ ยี่สิบ ปี หลังจากนั้นพี่ชายของท่านคือขุนภุมมาราได้เดินทางไปรับกลับมาจำพรรษาอยู่ที่วัดคงคาราม หรือว่าวัดบางคลานใต้จังหวัดพิจิตร เนื่องจากปู่ของท่านได้ล้มป่วยลงนะครับ ต้องการให้หลวงพ่อเงินช่วยดูแลรักษา เพราะได้ร่ำเรียนวิชาแพทย์แผนโบราณ และรักษาผู้ป่วยด้วยวิธีต่างๆนะครับ อยู่วัดคงคารามได้หนึ่งพรรษา เนื่องจากท่านเป็นพระนักวิปัสสนากรรมฐานนะครับ ชอบอยู่อย่างสงบ ในช่วงเข้ากรรมฐาน ท่านเห็นว่าระหว่างแม่น้ำยมกับแม่น้ำพิจิตรนั้น ที่ไหลมาบรรจบกันมีวัดร้างเก่าอยู่นะครับ และมีป่าอุดมสมบูรณ์เหมาะแก่การวิปัสสนากรรมฐานเป็นอย่างมาก พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ท่านจึงไปสร้างวัดใหม่ ลึกเข้าไปจากวัดร้างเดิมประมาณ ห้าร้อย เมตรนะครับ ชื่อว่าวัดวังตะโก ตามชื่อหมู่บ้าน ต่อมาได้เปลี่ยนเป็นวัดบางคลาน หรือวัดหิรัญญาราม ตอนที่ย้ายมาจากวัดคงคาราม หลวงพ่อได้นำกิ่งโพติดตัวมาด้วยหนึ่งกิ่งนะครับ แล้วนำกิ่งโพนั้นมาปลูกเสี่ยงทาย ถ้าหากต้นโพตายก็คงจะอยู่ไม่ได้ ถ้าหากที่นี่จะเป็นวัดได้ขอให้ต้นโพเจริญงอกงามนะครับ ปรากฏว่าต้นโพเจริญงอกงามแผ่กิ่งก้านสาขาใหญ่โต แล้ววัดจึงเจริญรุ่งเรืองตามลำดับ จากกุฏิหลังคามุงแฝกนะครับ เปลี่ยนเป็นมุงกระเบื้อง และสร้างศาลาพระอุโบสถตามลำดับ ตลอดระยะเวลาที่ท่านจำพรรษาอยู่ที่นี่ได้บำบัดรักษาผู้ป่วยตามตำรับแพทย์แผนโบราณ การอาบน้ำมนต์ญาติโยม เดินทางมาให้รักษานะครับ มาขอมอบตัวเป็นศิษย์อย่างไม่ขาดสาย หลวงพ่อเงินก็ได้เป็นพระอุปัชฌาย์ที่นี่ด้วยครับ ผมเปิดแบ่งให้บูชาแล้วนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ